สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนาฏยศัพท์กับครูน้องกนกรัตน์ม่วงน้อยค่ะ นาฏยศัพท์หมายถึงอะไร นาฏยศัพท์ก็คือศัพท์ที่ใช้ในการแสดงท่าทางนะคะ ศัพท์ที่ใช้ในการแสดงโขนละครรำและก็เพื่อเป็นการสื่อสารระหว่างผู้แสดงผู้ซ้อมและก็ผู้ชมค่ะ นาฏยศัพท์แรกที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ ก็คือนาฏยศัพท์ของการ จีบค่ะนะคะ จีบนะคะที่ถูกต้องก็คือการใช้นิ้วหัวแม่มือจะรดกับปลายนิ้วชี้ข้อที่หนึ่งนะคะ บางคนจะทำอย่างนี้ หรือบางคนทำแบบนี้ อ่าบางคนทำอย่างนี้อ่าซึ่งไม่ใช่นะคะ การจีบที่ถูกต้องคือแบบนี้นะคะ การใช้นิ้วหัวแม่มือจะรดกับปลายนิ้วชี้ข้อที่หนึ่งอ่ะมาดูกันว่าจีบมีอะไรบ้างนะคะ จีบก็จะมีจีบ หงาย จีบ คว่ำอ่ะจีบ ส่งหลัง นะคะ จีบปกหน้า แล้วก็จีบปก ข้างนะคะ การจีบนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ถ้าจะจีบให้สวยนะคะ ข้อมือพวกเรานะคะ ต้องหักขึ้นด้วยนะคะอ่ะแล้วเราจะมาดูการ แสดงการจีบของเราต่อไปนะคะ
เรียนจีบเรียนจีบกันนะอย่ามัวรอช้ากลางมือทันที นิ้วโป้งจะรดนิ้วชี้ นิ้วโป้งจะรดนิ้วชี้ข้อที่หนึ่งนั้นสิรีบทำทันใด จีบความชี้ต่ำเถิดนะนิ้วชี้ขึ้นฟ้าจีบไงนั่นไง หากข้อมือเข้าหาแขนไว้หากข้อมือเข้าหาแขนไว้จดจำใส่ใจอย่าได้ลืมเลือน เรียนจีบเรียนจีบกันนะอย่ามัวรอช้ากลางมือทันที นิ้วโป้งจะรดนิ้วชี้ นิ้วโป้งจะรดนิ้วชี้ข้อที่หนึ่งนั้นสิรีบทำทันใด จีบความชี้ต่ำเถิดนะนิ้วชี้ขึ้นฟ้าจีบไงนั่นไง หากข้อมือเข้าหาแขนไว้หากข้อมือเข้าหาแขนไว้จดจำใส่ใจอย่าได้ลืมเลือน
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนนาฏยศัพท์เรื่องการจีบกับครูน้องวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่าไม่ยากเลยนะคะก็เราก็สามารถฝึกกันเองได้ที่บ้านนะคะ กับเพลงที่คุณครูให้ไปในวันนี้นะคะสำหรับ วันนี้ก็พอแค่นี้สัปดาห์หน้าหรือครั้งหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรรอติดตามชมกันต่อนะคะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ มาค่ะวันนี้หลังจากที่เราสอนเสร็จแล้วนะคะว่าครูน้องนะคะสอนแล้วนักเรียนจะมีความสามารถหรือทำได้ตามที่ครูน้องบอกนะคะมารอดูนะคะนักเรียนรับเชิญของเราวันนี้ชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงชนกศรีจันทร์ค่ะ
มาชนกศรีจันทร์นะคะเด็กชายอะไรคะเด็กชายอาเธอร์อาเธอร์มองมองกล้องเด็กชายอาเธอร์นามสกุลอะไรคะ อาเธอร์อ่ามาดูไหนจีบจริงนะน้องจีอ่ะจีบจีบไงจีบใช้นิ้วหัวแม่มืออันนี้จีบอาเธอร์ครับอู้สวยมากเลยไอ้อย่าแขนออกไปอย่าแขนออกไปอ่ะหักน้องเข้ามือเข้ามาบอกอยากเรียนกับน้องอยากเรียนกับคุณครูน้องนะคะอ่าของไอ้ด้าสวยมากเลยไอ้ด้าแขนตึงค่ะข้อมือเข้าปวดไหมคะปวดไหมไม่ปวดเก่งมากเลยอันนี้ค่ะอันนี้ค่ะอันนี้คว่ำจีบคว่ำอ่าจีบสองล้างลูกจีบสองล้างอ่าสวยมากโอ้โหโอเคนะคะขอบคุณนักเรียนรับเชิญวันนี้นะคะขอบคุณค่ะเก่งมากเลยบ๊ายบายบอกบอกท่านผู้ชมนะคะสัปดาห์หน้ามาเดี๋ยวเราจะมาสอนนาฏยศัพท์ใหม่นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายโอเค